การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ มหันตภัยที่กำลังคุกคาม และส่งผลกระทบไปทั่วโลก นำมาซึ่งกระแสการเปลี่ยนแปลงแนวคิด การใช้ชีวิต และการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป นวัตกรรม เทคโนโลยี งานวิจัย ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลง และพลังงานฟอสซิลที่กำลังจะหมดไป สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ความเข้าใจภูมิอากาศท้องถิ่น นำมาซึ่งการสร้างเมืองอัจฉริยะ เมืองที่เต็มไปด้วยอาคารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สถาบันวิจัย นักวิจัยต่างร่วมกันค้นหาความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ชาวเมืองต่างร่วมใจกันใช้แนวทางต่างๆ เพื่อประหยัดพลังงาน ทั้งการสร้างบ้านแบบประหยัดพลังงาน เพื่ออยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน เพราะความอัจฉริยะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ว่าจะปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้อย่างไร ทั้งการเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และวัสดุที่ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ฮัมบวร์ก เมืองขนาดใหญ่อันดับสองของเยอรมนี รองจากกรุงเบอร์ลิน มีท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป รอบเมืองเต็มไปด้วยคลอง จนได้ชื่อว่าเวนิสเหนือ ฮัมบวร์กมีเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดในยุโรป และชุมชนเมืองกำลังขยายตัว จึงต้องมีการบริหารจัดการพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้มีความยั่งยืน ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีการเติบโตทางเศรษฐกิจ ด้วยอัตราการเติบโตที่รวดเร็วของเมืองฮัมบวร์ก เมืองอัจฉริยะวิลเฮมสบวร์กได้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อลดความหนาแน่นของประชากรในเมืองฮัมบวร์ก ความท้าทายของการสร้างเมืองใหม่ ท่ามกลางชุมชนเมือง คือจะทำอย่างไรให้ชุมชนใหม่แห่งนี้เป็นอิสระจากการใช้พลังงาน และช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ที่เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทำอย่างไรจะลดความหนาแน่นของชุมชนลง และทำอย่างไรให้ชาวเมืองได้รับประโยชน์จากวัฒนธรรมที่หลากหลาย จากการสร้างเมืองใหม่ วิลเฮมสบวร์ก มุ่งสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะอย่างชัดเจน เมืองนี้มีโครงการมากกว่า สามสิบ โครงการ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างชัดเจน ภายใต้แนวทางการดำเนินงานของนิทรรศการอาคารนานาชาติ International Building Exhibition โครงการสิ่งปลูกสร้างต่างๆในเมืองนี้ มีทั้งบ้านและอาคารที่ทำจากวัสดุอัจฉริยะที่สามารถประกอบได้เอง และบ้านไฮบริดสำหรับอยู่อาศัยและทำงานด้วย อาคารมีการเพิ่มฉนวนกันความร้อน มีการใช้กระจกในบางพื้นที่ และการออกแบบเพื่อป้องกันแสงอาทิตย์ มีระบบระบายอากาศ เมืองนี้สร้างแล้วเสร็จในปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม บี ไอ คิว อาคารพลังงานสาหร่ายแห่งแรกของโลก เป็นอาคารรูปทรงลูกบาศก์สูง ห้า ชั้น บริเวณผนังอาคารจะประกอบด้วยกระจกสองชั้นประกบเข้าด้วยกัน ภายในช่องว่างของกระจกจะบรรจุน้ำและเลี้ยงสาหร่ายขนาดจิ๋วไว้ สาหร่ายจิ๋วหรือสาหร่ายขนาดเล็ก เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า สามารถสร้างอาหารด้วยตนเองได้ ผนังที่เปรียบเสมือนฟาร์มสาหร่ายนี้ จะถูกวางไว้ด้านที่หันหน้าเข้าหาแสงอาทิตย์โดยตรง คือด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ และตะวันออกเฉียงใต้ ความร้อนถูกสร้างขึ้นผ่านการสังเคราะห์แสงของสาหร่าย และพลังงานแสงอาทิตย์ ความร้อนถูกผลิตขึ้นโดยตรง เพื่อใช้เป็นพลังงานความร้อน หรือผลิตน้ำอุ่นให้กับอาคารโดยผ่านเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน ส่วนสาหร่ายเมื่อโตเต็มที่จะถูกเก็บเกี่ยว และนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพ สีผนังอาคารจะเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่องตามการเจริญเติบโตของสาหร่าย ในช่วงที่แดดจัด สาหร่ายในตู้กระจกจะเติบโตขึ้นเป็นชั้นหนา ช่วยกรองแสงแดดและป้องกันความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารได้ ช่วยให้ตัวอาคารเย็นขึ้น บังเกอร์พลังงานแห่งนี้ โดยแต่เดิมเป็นที่หลบภัยจากการโจมตีทางอากาศ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พื้นที่อาคารส่วนใหญ่ถูกทำลายจากแรงระเบิด และไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานกว่า หกสิบ ปี มีเพียงผนัง สาม เมตรเท่านั้นที่ยังไม่เสียหาย ปัจจุบันที่หลบภัยแห่งนี้ได้ถูกปรับปรุงให้กลายเป็นขุมพลังงานที่สำคัญของวิลเฮมสเบิร์ก โดยผลิตพลังงานความร้อนจ่ายให้กับครัวเรือนต่างๆ ถึง สามพัน ครัวเรือน และจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอีก หนึ่งพัน ครัวเรือน ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หกพันหกร้อย ตันต่อปี หลังจากพลิกโฉมอาคารหลบภัย สู่แหล่งผลิตพลังงานสีเขียว อาคารแห่งนี้สามารถผลิตพลังงานได้จาก หนึ่ง แผงรับความร้อนจากแสงอาทิตย์บนชั้นดาดฟ้า ช่วยผลิตความร้อนจากแสงอาทิตย์ สอง แผงเซลล์สุริยะที่หันหน้าไปทางทิศใต้ ช่วยผลิตกระแสไฟฟ้า สาม โรงผลิตก๊าซชีวภาพ ซี เอช พี ผลิตกระแสไฟฟ้าและความร้อน สี่ ระบบการทำความร้อนจากไม้สัก ช่วยผลิตความร้อน ห้า ความร้อนจากโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ใกล้ๆ ถูกนำเข้าสู่ถังเก็บภายในบังเกอร์ และแจกจ่ายผ่านระบบการจ่ายความร้อน โรงไฟฟ้ากำลังสูง ช่วยให้มั่นใจได้ว่ามีความร้อนอย่างต่อเนื่อง โดยครอบคลุมความต้องการไฟฟ้าในช่วงที่มีการใช้ไฟฟ้ามาก หน่วยเก็บความร้อนส่วนเกินในอาคาร จะช่วยสนับสนุนพลังงานความร้อน ในช่วงที่มีความต้องการใช้งานจำนวนมาก ด้านบนของอาคารเป็นจุดชมวิวที่สามารถเห็นทัศนียภาพได้รอบเมือง มีร้านอาหารและจุดที่นั่งพักผ่อนซึ่งทำจากวัสดุที่รีไซเคิลได้ สถาบันแม็กซ์พลังค์เป็นสถาบันวิจัยชั้นนำของประเทศเยอรมนี ได้รับการยอมรับในระดับโลกว่าผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพสูง สถาบันจะทำวิจัยในประเด็นใหม่ๆ ที่ยังไม่มีการทำวิจัยกันอยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วเยอรมนี และจะทำวิจัยในประเด็นที่มหาวิทยาลัยทั่วไปยากที่จะทำการวิจัยได้ เช่น ประเด็นที่ต้องอาศัยนักวิจัยต่างสาขามาร่วมงานกัน สถาบันแม็กซ์พลังค์ประกอบด้วย แปดสิบ สถาบันวิจัยย่อย มีบุคลากรประจำอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน คน และอีก เก้าพัน คน เป็นนักศึกษาปริญญาเอก หรือระดับอื่นที่มาช่วยงาน รวมทั้งนักวิจัยรับเชิญจากที่อื่น และอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมเป็นเครือข่าย นอกจากการทำงานวิจัยแล้ว สถาบันยังให้บริการฐานข้อมูลวิจัยกับบุคคลทั่วไป ให้เช่าห้องทดลองที่มีความสามารถเพียบพร้อม และร่วมวิจัยในโครงการใหญ่ๆ กับสถาบันอื่นๆ
Hi, my name is Jana and I work on a um, project here at the university. It's an uh, online uh, course uh, which I made, and it's about um, e-mobility, digital learning and e-mobility. Um, the aim of the project is to um, create learning materials uh, which the lecturers can use in their lectures about the topic e-mobility. Uh, what the, the topics are: what is e-mobility, why is it necessary to use e-mobility, where can you use it, and what's the, the details about e-mobility. Uh, what's the structure of the battery, what kinds of e-mobility exists, and what's the aim of the e-mobility in the future and the perspectives of e-mobility, and how um, other cities, um, the benefit is that the lecturers of different universities uh, worldwide could use these learning materials in the lecture to uh,
Yeah, my name is Juliane Bönicke. Uh, my project is about the Zika virus and the spread of mosquito-borne disease on the Fiji Islands. So we want to investigate in how far climate variables like temperature, precipitation and humidity are influencing the distribution patterns of mosquito infectious diseases, especially because mosquito-transmitted diseases are climate-sensitive diseases. Yeah. Well, actually, it's a private interest. So I'm, my background is health sciences, and especially infectious disease epidemiology. And as I'm here working at the Research and Transfer Center for Sustainability and Climate Change Management, I'm also interested in the field of climate change and health, and as mosquito. Uh,
Uh, my name is Yvonne Stresius and my project is the FORCE project, which is a project about cities cooperating for circular economy.
Um, we're working together with three other cities, Lisbon, um, Genoa and Copenhagen, together for waste from metals, electronic devices, wood waste, food waste and plastic waste. And we want to reduce the waste that the economy is producing and to have less impact uh, for the environment. Uh, and so we are trying to find ways for reuse or rebuilding or uh, recycling of these waste to use it again and to um, not let it go out of the um, economic cycle.
ที่สถาบันวิจัยแม็กซ์พลังค์ยังเป็นที่ตั้งของศูนย์คอมพิวเตอร์สมรรถนะสูง เพื่องานวิจัยสภาพอากาศและโลกของประเทศเยอรมนี มีการใช้คอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ในการประมวลผลและจัดข้อมูลที่ซับซ้อน ด้านสภาพภูมิอากาศ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของศูนย์แห่งนี้ คือหนึ่งในคอมพิวเตอร์ ห้าร้อย เครื่องที่เร็วที่สุดในโลกสำหรับใช้ในการสร้างแบบจำลอง ระบบสภาพอากาศและการศึกษาวิจัยต่างๆ ที่นี่เป็นแหล่งเก็บข้อมูลสำคัญ ด้านสภาพภูมิอากาศที่สำคัญของโลก มีข้อมูลมากกว่า สี่สิบ เพตาไบต์ และมีโมเดลภูมิอากาศของโลกมากกว่า ยี่สิบ ล้านไฟล์ สภาพภูมิอากาศมีความซับซ้อน และมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แบบจำลองสภาพภูมิอากาศ ช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการเกิดและเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ช่วยจำลองสภาพอากาศในอดีต และทำนายสภาพภูมิอากาศในอนาคตได้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในศูนย์แห่งนี้ คือหัวใจสำคัญของการประมวลผล และการสร้างแบบจำลองสภาพภูมิอากาศ จากข้อมูลจำนวนมหาศาล ที่เก็บอยู่ในรูปของตลับเทปแม่เหล็ก อัตราการส่งถ่ายข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์ที่มีศักยภาพสูง กับระบบการจัดเก็บมีความเร็วถึง สิบแปด กิกะไบต์ต่อวินาที โดยมีแขนกลหุ่นยนต์จำนวน แปด แขน ที่ช่วยค้นหาข้อมูลที่นักวิจัยต้องการ โดยการหยิบตลับเทปแม่เหล็กที่บรรจุข้อมูล และเสียบเข้ากับเครื่องอ่านข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ และเป็นไปโดยอัตโนมัติ ในการเพิ่มความปลอดภัยของการเก็บรักษาข้อมูลที่มีค่าเหล่านี้ ข้อมูลสำคัญในตลับเทปแม่เหล็กจะถูกสำรองเก็บไว้อีกสถานที่หนึ่ง และภายในห้องซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะมีปริมาณออกซิเจนที่น้อยมาก ยากต่อการติดไฟ เนื่องจากไฟติดได้ด้วยก๊าซออกซิเจน นักวิจัยสามารถเก็บข้อมูลงานวิจัยของพวกเขาในระหว่างที่ทำงานวิจัยไว้ในเทปแม่เหล็กเหล่านี้ได้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์ทั้งต่อนักวิจัยเองและนักวิจัยคนอื่นๆ มีนักวิจัยมากกว่า ห้าพัน คนใช้ข้อมูลจากแหล่งเก็บข้อมูลแห่งนี้ การค้นคว้าวิจัยต่างๆ ยังคงดำเนินต่อไป เพื่อค้นหาคำตอบของความยั่งยืนสำหรับสิ่งมีชีวิตและโลกใบนี้ เมืองอัจฉริยะ คือเมืองที่ใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประชากรมีความสุขกับการดำรงชีวิต และพร้อมปรับตัวภายใต้กระแสการเปลี่ยนแปลงของโลก ความยั่งยืนในการใช้ชีวิต ความยั่งยืนด้านพลังงาน คือสิ่งที่มนุษย์เราสามารถสร้างได้ เพียงเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนแนวคิด เข้าใจในธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้น และพร้อมปรับตัว เช่นเดียวกับหลาย ๆ ชุมชนในเยอรมัน ที่เป็นชุมชนต้นแบบของเมืองที่พัฒนาอย่างยั่งยืน แนวคิดของเมืองเหล่านี้กำลังแพร่กระจายไปทั่วประเทศเยอรมันและทั่วโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมื่อแหล่งพลังงานจากซากดึกดำบรรพ์หมดลง มนุษยชาติก็จะยังสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปได้ อย่างยั่งยืน